ครับต่อไปก็จะเป็นการโปรยสีนะครับ เนื่องจากสีที่เราย้อมไปนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยสม่ำเสมอ หรือว่า สีเข้มไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ลงแป้งย้อมนะครับ ผม ย้อมไปเลยนะครับ ย้อมเสร็จแล้วก็ลง sealer ไปแล้ว2รอบ แล้วก็ลงแลกเกอร์เงาไปแล้วอีก1รอบนะครับ ตอนนี้ผมจะโปรยสีนะครับ สีที่ผมจะใช้โปรยก็จะเป็นสี แลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ผสมเหลวๆนิดนึงนะครับเหลวๆแล้วก็ผสมกับตัวสีย้อมนะครับ สีย้อมที่ผมเอามาผสมกันก็คือ สีย้อมไม้ เชอรี่ผสมกับสีโอ๊กนะครับ ให้ออกสีออกแดงๆเหมือนที่เราย้อมตอนแรกนั่นแหละครับ ก็คือใส่เข้าไปในกาเลยครับผม ใส่ในกาอย่างนี้นะครับ ใส่ในกาเลย เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราย้อมนะครับ เราก็จะ พ่นโปรยนะครับ ปรับกานะครับ ปรับกาให้สีออกน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยว เราจะปรับกานะครับ ปรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ครับ ถ้าเราปรับเข้าลึกๆเนี่ย มันก็จะบีบได้น้อยนะครับ พอบีบได้น้อยสีก็จะออกน้อย ปรับออกไปแล้วก็ ลองพ่นดูนะครับ เนี่ยสี อันนี้สีไม่ออกนะครับ ผมจะค่อยๆหมุน ครับเอานิดนึงแล้วนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ การโปรยสี ครับ เสร็จแล้วเราก็ เบาลมนิดนึงนะครับ วันนี้อยู่คนเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้ดูนะครับ แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่ อ่อนกว่าก็เก็บให้มันใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ไม่ได้สีออกนิดเดียวนะครับ ออกแต่ลมนะครับ ดูเหมือนลม ดูเหมือนจะแรงแต่จริงๆไม่ได้แรงนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราโปรยแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโปรยทั้งตู้เลยนะครับ ก็คือ ปรับบานนี้นิดนึงนะครับ ชิ้นใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับ ความเข้มของสี เข้มขึ้นมาแล้วนะครับ การโปรยนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับ ต้องปรับ การให้สีออกน้อยๆนะครับ แล้วก็รู้จังหวะนะครับ ตรงไหนอ่อนตรงไหนเข้มนะครับไล่ค่อยๆไล่ไป อันนี้ พอดีวันนี้ยุ่งๆนะครับ ก็เลย ไม่มีใครมาถ่ายให้นะครับ ต้องถ่ายเองทำเอง เห็นไหมครับ สีค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับ เป็นแลกเกอร์เงาผสมกับตัว สีที่เราย้อมนะครับ เพื่อเกลี่ยสีให้เข้มขึ้นกรณีที่บางคน ลืมย้อมหรืออยากจะเพิ่มสีหรืออยากจะแต่งสีกระพี้ไม้สีที่มันอ่อนไม่เท่ากันนะครับ ทำให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเข้มขนาดไหน ค่อยๆทำไปนะครับ อย่าทำเข้มทีเดียวนะครับทำเข้มแล้วเอากลับมาอ่อนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าทำอ่อนค่อยๆมาทำให้เข้มเรื่อยๆได้ครับกี่รอบก็ได้ สำคัญอย่าให้มันเยิ้มนะครับ อย่าแช่อยู่กับที่ครับโปรยซ้ำไปเรื่อยๆมันก็เข้มขึ้นเอง อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ จริงๆมันต้องใช้สีออกเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าพอดีผมทำมือเดียวผมก็เลย ทำให้ดูว่า มันต้องประมาณนี้นะครับ จริงๆถ้ามือใหม่ก็ควรจะทำประมาณนี้ครับ อย่าให้สีออกเยอะเกินไป ถ้าสีออกเยอะเกินไปเนี่ย เราจะคุมไม่ได้นะครับ มันจะเข้มเกินไปนะครับ มันจะทำให้เรา พอมันเสียหายแล้วมันจะเอาออกไม่ได้ คือต้องขัดออกหรือล้างออกอย่างเดียวนะครับ ล้างออกทำใหม่หมดนะครับ มันจะเสียเวลามากนะครับ เห็นไหมครับ สีเริ่มจะออกเป็นแดงๆเป็นโอ๊กแดงแล้วนะครับ แล้วละแต่ว่าลายไม้มันก็จะหายไปทีนิดทีนิดนะครับ คือถ้าลงหนาเกินไปก็ จะกลืนไปเลยนะครับ ทำให้ลายไม้หายไปเลยครับ ดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับงานชิ้นงานที่ไม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าชิ้นงานไหนไม้สวยอยู่แล้วไม่ต้องโปรยก็ได้ครับ แต่กรณีที่งานไหนเป็นกระพี้ เป็นสีกระพี้เป็นสีไม้สองสีสามสีอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาโปรยแต่งจุดที่มันอ่อนให้มันเข้มขึ้นนะครับ ใจเย็นๆครับ งานพวกนี้ อ๋อลืมบอกไปนะครับ เวลาสีย้อมใส่เข้าไปในเลกเกอร์นะครับต้องกรองด้วยนะครับ เพราะว่าสีย้อมมันมีตะกอนนะครับ จะทำให้มีขุยมีขุ่นนะครับ ครับ ได้ละ นะครับ ดูความสีความต่างของ อันนี้ที่ยังไม่ได้ย้อมนะครับ เอ้ยอันนี้ที่ยังไม่ได้โปรยนะครับ กับอันนี้ที่โปรยแล้วนะครับ ความเข้ม จะแตกต่างกัน